ขอให้สวัสดีกันด้วยนะครับผมขอต้อนรับเข้าสู่กับรายการ
ซิลอทีวี
เฮ้ย
ทำไรทำไรครับ วันนี้เราจะมาเล่นแมปอะไรครับ
แมปอะไรนะ
ใครถามมึงใครถามมึง
ไอ้สัตว์กดตีน เล่นแมปอะไร
แมป ตามหา ไขควงผู้หายไป
เฮ้ย แมปตามหาไขควงผู้หายไป
เอาเอา
สอนวิธีเล่นนะครับ
ให้กดเดินแล้วก็กดกระโดดจบ
ผู้สร้างแมป
และนี่คืออะไร
หมวยโฟกี้เกมเมอร์ชแนล
ถูกต้อง YouTube
ใน YouTube
โฟคี
โฟกี้
โฟคี
เดี๋ยวมึงโดนแน่
โฟคีเก
โฟกี้เกม
เกมเมอร์ แชนแนล
ชแนล
ซับฟอร์มี ซัมฟอร์มี เราแบบ ตัดไปไป
ให้คุณไปตามหาไขควง
ควงหก
แน่อยู่แล้ว มันจะมีอะไรวะ จุดเช็คอินอยู่แค่ไป ทุบบล็อกมันเหรอ หรือเปล่าวะถูกบอก
อะไรอะไรครับ
บล็อกคอมคอมคอมคำแคลมอย่างพวกมัน
อะไรวะ
นี่ครับนี่ครับอ่านครับ อ่านให้ฟังครับอ่านให้ฟัง เฮ้ยเฮ้ย
ให้คุณไปตามหาน็อต แน่อยู่แล้วมันจะมีจุดเช็คอินอยู่แค่ไปทุบ เบียร์คอนเก็บไว้เท่านั้น
คือใครวะเบียร์คอนไอ้เหี้ย
สะสมให้ครบสิบอัน คำเตือนอย่าไปเชื่อ
อย่าไปเชื่อ
กับ แมปมันให้มากระวังโดนหลอกนะอีอีอีหอง
เอามึงเป็นคนสร้างไอ้สัตว์
อะไร ในเรื่อง แบบโคตรย่อ
แบบโคตรย่อ
น็อต เฮ้ยไขควงไขควงเป็นผู้สร้างแมปครับ เขาถูก ลักพาตัว ไปคุณจะปล่อยให้เป็นแบบ นี้เหรอไม่ครับจบกัน โจรที่ลักพาตัวไขควงไปคือ โฟกี้อย่าตกใจเพราะเขากากมาก คุณต้องไปช่วยเขาเพื่อไมค์คราฟของพวกเราออกเดินทางให้ได้ เอ้า จะมาเป็นภาระอะไรพวกกู
เออ
ขอให้โชคดี เปิดมอนเตอร์ด้วยนะ
ปิดแม่งไปเลย
เราไม่โกง เอาของไป ปุ่มนี่ ออกไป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  ความจังไรมันเริ่มบังเกิด ดาบอยู่ไหนครับ ปุ่มปุ่มปุ่ม
มีปุ่มให้ด้วยเหรอ
ไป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 เอ้าไอ้สัตว์
เอาไหมคือดาบคือดาบเอาเอาเอาดาบไปเอาดาบไป
อืมอืมกวนตีนกวนตีน
คุณต้องเป็นผู้พิชิตไอ้สัตว์ ไอ้เหี้ย มึงเอาดาบไป
เอ้า
มึงต้องเป็นผู้พิชิตไปเลย
เปิดทีเ
เอ้า
ลงมาตามลงมา แบบนี้มันเถื่อนมาก เลยเซฟหนึ่ง เอาไอ้สัตว์ เซฟไม่ได้โอ้ย มาเซฟ เซฟน้อง
เออไอ้น้อง
แป๊บแป๊บ
เอาชุดไป
เซฟเซฟ
เฮ้ยเอาชุดไป
เย็บเยิ้มว่ะเข้าใจไหม ไป
แล้วไปไกลๆด้วย
ไปไปไปเย็บเย็บ
เยอะเยอะเยอะคือเหี้ยอะไรวะ
เซฟ เอามาทำหาเลยวะ
แค่นี้ใช่ไหม
เอาชุดมาทำหาเลยครับ ดูมันทำ ขนาดนั้นเลยเลย
นี่คือ
ไอ้เหี้ย
เอ้ามันคืออะไรวะ
ถ้าคุณกด มันคือ อี ที เอ็น ที แซ่
ไอ้สัส
แล้วกรูจะไปยังไง เดี๋ยวพ้อง พ้อง พ้องให้ตายเถอะไอ้สัตว์ อย่าบัง
อ๋อเดี๋ยวต่อให้เดี๋ยวต่อให้
ซอมบี้เด็ก ว้า มันคือแมปที่หัวคุยจริงๆ
เอ้า
มันเป็นสิ่งที่เฮี้ยมาก ทำมือไฟก็ดับดับไป เกต ถึงแล้ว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 แล้ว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  อย่า
ตามคิวอ่ะตามคิวอ่ะขอตามคิวก่อนเปิดต่อ หลังจากที่เราไม่ผ่าน
เหยียดพอง ไอ้เหี้ย อย่าถึงอยู่ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ จุดเช็คอินที่หนึ่ง ทุบเลยเหรอ
อ๋ออีซ่า ไปยากไปเย็นแท้หนอ
ไอ้เหี้ย What the The why what the fuck What is it คุณไรเดอร์ทีวีผ่านหรือยังครับ
ไรเดอร์ทีวีไม่ใช่ครับโอซิรอดครับ
เออโอซิโรยหัวคอสผ่านหรือยังครับ
<laughs> ไม่ผ่านสักที
นี่คือการใช้สมองเล่นเกมเนี่ย
เขาคงจะเบื่อแล้วก็ตัดคลิปก่อน โอเคโอ้ยเหี้ย ไอ้สัส หลังจาก ที่ได้ผ่านทางนั้นมา
What the
ก็ผ่านมาทางนี้ อ่าไปต่อ ไปทางไหนอะ ทางไหนวะนี่เหรอ
เป็นไงบ้าง
สบายดีสบายดี
เซฟเซฟเย็บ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  เย็บเย็บเลย
เหี้ยเนี่ยมันไม้มันเป็นอีวะ กดไปเนี่ยกดปุ่มเดินมามันก็จะปึ๊บตรงเนี้ย
หน้าจอทรยศ
จอทรยศ เย็บเยอะหมด
ถ้ามีเงินอยู่หนึ่งพันบาท ถ้ามีเงินอยู่หนึ่งพันบาทกับกี่บาท
เดี๋ยวนะ ไหนมีไหนคำถาม ถ้ามีเงินอยู่หนึ่งพัน เท่ากับกี่บาท
เดี๋ยวเดี๋ยวถ้ามีเงินอยู่หนึ่งพันบาทเท่ากับกี่บาท หลายบาท
แน่นอน ไอ้หานี่ผ่านวะ
ใครเป็นคนสร้างโลกนี้ พระเจ้า กับ
มนุษย์
มนุษย์
คุณกินแมวกันไหม
ถูกตรงไหนวะ
อะไร
มนุษย์สร้างโลกตรงไหนวะ What the fuck
เอาแล้วใครสร้างอ่ะ
พระเจ้าสร้าง จะไปยังไง
นี่ไง
โอ้ กูดีนว่ะ ไปไป
เฮ้ยมันจะเอาออกไปหมดเลยวะ
ไปไปขึ้นไป เราจะขึ้นไปยังไง เอ้า ไม่ห่าน
<laughs> ให้มันระเบิดแล้วเราก็ทำอย่างนี้
อะไร
นี่ไงต่อ
จุดเทคอิงที่สองขุดไป ไอ้ห่า เสร็จ ได้ยังไง
ไงอ่ะ
ขึ้นขึ้นบันได
นี่หรือเปล่า
ไปเย็บเย็บ
ไม่เซฟเลยจ้ะ อ๋อกราฟิกนี่
น่ะเยิบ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 เอ้าไอ้สัส
โอ้โห
อ้าว เยิบเยิบไม่ได้
บนโป้ เฮียดูดูดู เห็นอะไรไหม
อะไร พริก เอ็ก ผมให้คุณเลย เอาไปเอาไป
ผมไม่ต้องการ
เอาไปให้ เอาไปเอาไป
ขุดตรงไหนอ่ะ
ไม่รู้เหมือนกัน เอ้า
คุณอย่าไปโง่ดิ
ไม่ได้แดกไม่ได้แดก
อย่าไปโง่อย่าไปโง่
ไม่ได้แดกครับ
มานี่ เอาเฮ้ยไม่ได้เตียงเหรอ
ดูมัน ดูมันตีกันเอง
เฮ้ยไม่ได้เตียงเหรอวะ เอาเตียงอ่ะ เตียง
อะไร
เตียงมีไหนเอาไอ้สัตว์ มาอยู่ที่มึงได้ไงวะ
มามา
ไอ้หน้าจอทรยศ
What the fuck What the fuck ไปไปขุดสเปาไปขุดสเปา
มีไหนวะ
ไปไปขุดสเปาทิ้งไปขุดสเปาทิ้ง
ได้ละ
What the fuck
สต็อปกันเลยทีเดียว หลุดเดนอต แป๊บนึง หลังจากที่ ไอ้ไม้
What the fuck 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 What the fuck
เอาแล้วมันบูแล้วมันบู
What the fuck ไอ้เหี้ย pickaxe อยู่ไหน เอ้าไอ้ห่า pickaxe อยู่ไหน แล้วใครมามาเปิดประตูเล่นวะ
ไม้ปูน่ะนะมุน
ฟันผิดฟัน pickaxe pickaxe pickaxe
ทำไมทำไมมึงไม่ปิดประตูวะ
pickaxe pickaxe
ไอ้ห่าซอมบี้ไอ้สัตว์
ฆ่าพวกมันให้หมด
ฮะ
ฆ่าพวกมันให้หมด
จะไปยากอะไร
ได้เวลาของขึ้น
ไม่ใช่เหลือ
เหรียญทองของขึ้นละ
เหรียญพ่อบอกเลย
สัตว์มามา มีวันตายสปาพวกมึง เย็ดโดนทำลายละ ตีกันเองตีกันเองโอ้สปาคนเดียวเลย มีสองสามอันก็ไม่หมด เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยลิงไม่ทัน
ไม่มึงบูเองเลย ไอ้สัส
ห่วย
ซอมบี้นะระวังด้วย
อ้าวซอมบี้มาจากไหน
ไม่รู้ ไม่รู้ ไม่รู้ที่กูจะตายกับซอมบี้ ขอผ่านวิกฤตนี้ไปก่อนเถอะ อ๋อนั่นบีเบียร์คอนเหรอ
อ่านอ่านไป อ่านไปอ่านไป
อ๋อ นั่นคือเบียร์คอนลึก
อะไร
อ๋อ มีเบียร์คอนอยู่สองอัน จริงป่ะ
หนึ่ง
สามอัน
อ่านอ่านอ่าน
จะนอนไม่นอนก็เรื่องของมึงนะคะ กูนอนดีกว่า
What the fuck?
เซ
What is it, man?
ตามึงจะนอนไม่นอนก็เรื่องของมึงนะคะ เฮ้ย ไม่นอนเหรอ
นอนแล้ว
โอ้ my god my god กูปวดขี้ไอ้เหี้ยแป๊บนึง อ่า หลังจากที่ไปขี้มา เฮ้ย อัดแล้วไอ้สัตว์
อ้าว
กระโปรงเฮ้ย เอ้า
เอากดผิด
โอ้โห ไม่มึงโคตรโกอ่ะ กูอัดแล้วนะเว้ย
เอาทิ้งเอาทิ้ง What the
ไอ้เหี้ยมันติดบั๊กว่ะ บั๊กหน่อยเดียวนั่นแหละ
เอา what the เฮ้ยกะจะวาบมาหา
ติดอีก เอาเอาไป
What the fuck?
มันติดบนนั่นน่ะ เนี่ย มันติดบนเนี่ย
What the fuck?
ใช่ไหม ใช่ไหม
แน่นอน
เออ เอาออก โอ้ยเอ้ย สิงไป ดู มาแนะนำใช่ไหม
ฉลาด
มาแนะนำตัวเกมใช่ไหม
แน่นอน อะไรอะไร
โอ้ย เออหายแล้ววะ ไปทางไหนอะ
แป๊บรอแป๊บ
ทางนู้นไงทางนู้น นี่ขึ้นบันได ห้า ต่อไปต่อไป ไอ้ขี้โกงมาอีกกับมือ
ลาด
เราว่า จะกลืนกิน ได้ทุกเมื่อ โอ้ย เจ็บหูข้างหนึ่งว่ะ
โอเคอยู่วาย
ไปสิไปสิ
จุดที่หนึ่งห้า
เอ้ยเอ้ย เดี๋ยว ไอ้เบียร์คอนมาได้เอามาตัววะ ลืม
What the fuck
เดี๋ยวไปเอาก่อน
กดเพื่อจบเกม จบแล้วเหรอ
จะจบได้ใดอ่ะเบียร์คอนมันมาครบอ่ะ
ขอบคุณ ขอบคุณที่เล่นแบบนี้จนจบนะ แน่นอนว่าไม่จบเพียงเท่านี้ เพราะยังเก็บไม่หมด เพราะยังเก็บไม่หมด เอาภาคสองได้เลยมั้ง มีมั้งเลย จะทำภาคสองไหมไม่รู้นะ แต่ความขี้เกียจของคนสร้างนะ ฮ่าฮ่าฮ่าขอบคุณมากๆ YouTube ผู้สร้างหมวยพุกกี้เกมเมอร์ชาแนล บาย กดเพื่อจบเกม ขอทิ้งของก่อนตาย
ไหนนี่กะ
ยัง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  what the fuck what the fuck
อะไร
อะไร
เฮ้ยแต่มันทำดีนะเว้ยเนี่ย
แค่นี้เลย
แค่ระเบิดตรงนี้แค่ออกแค่ตรงเนี้ย
แค่นี้เลย
ดีเหรอ
จบคลิปเลย
เออว่ะ
จบคลิปเลย
คลิปเห็นปลาไปยี่สิบเอ็ดนาที เฮ้ยสิบเจ็ดนาทีแล้ว ไปไหมเดี๋ยวเขาโดดน้ำลาวาเล่นกันดีกว่า ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืม ไลค์แชร์และ ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ บ๊ายบายจ้า